ให้ตรงๆขึ้นมาพยายามจะพลิกหนียังไม่พ้น ฝากไปทางขวาแล้วยิงลูกนี้รับกระเชาะจอจอเรียบร้อยเลยครับ โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ไม่มีธงนะจังหวะนี้อังเดร หลุยส์ซัดเข้าไปครับระยะเผาขน
ประตูแรกของเกมเกิดขึ้นแล้วครับเป็นทางด้านของเจ้าถิ่นนะครับ อังเดหลุยไลเต้ครับยิงให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับภาพช้าจังหวะที่ไหลมาจิรวัตรจับได้แล้วยิงนะครับบอลตกพื้นปัดออกมาแล้วไปเข้าทางครับเรียบร้อยเลยครับ จบสกอร์ได้แบบสวยงามครับทำให้ทีมขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ครับในนาทีที่สามสิบแปดครับ
จังจังหวะไปปล่อยผู้เล่น Ayutthaya เนี่ยไป ครองบอลอยู่หน้ากรอบเขตโทษนะครับล้อไปล้อมาครับ
เก็บเล่นได้ครับอังเดร หลุยส์ตอกส้นเลยครับโอ้โหดูครับ แล้ว หยอดมาเน้นๆเลยครับโอ้โหสองศูนย์ครับดูครับการประสานงานของอังเดร หลุยส์กับ ไคเก้ครับโอ้โหสุดท้ายจบที่อังเดร หลุยส์ครับ
บอลโด่งจากมิยาซากิครับ ให้มาเริ่มจากอันนี้หลุยไลเต้นี่แหละครับที่เก็บบอลได้แล้วตอกส้นให้ไคเก้ ไคเก้จะคืนจังหวะได้ติดนะครับยังหาจังหวะเล่นต่อแล้วจังหวะสองเปิดข้ามมาเรียบร้อยเลยครับโอ้โห พอข้ามศีรษะของชลิตพงษ์มานี่ก็ไม่เหลือแล้วครับ นี่ครับชลิตพงษ์พยายามจะโหม่งเสยทำไมจังหวะแล้วแต่ไม่ถึงนะครับพอข้ามมานี่ตรงนั้นก็มีอังเดหลุยไลเต้ที่รอจะโขกอยู่แล้วครับ สองศูนย์ ในนาทีที่หกสิบเจ็ดนะครับ Ayutthaya เจ้าถิ่นหนีออกไป
เชียร์ทอนครับ ฝ่ามาตัวนี้เก็บได้อยู่ครับไคเก้ ไคเก้แม่เอาวนไปได้ด้วยครับไคเก้ไปแล้วไคเก้ดิดไซก้อยมาแล้วยังจับได้จอจอไม่มีเหลือแล้วครับสองประตูต่อศูนย์นะครับนาทีที่สามสิบคราวนี้เป็นอันเดลุยส์บ้างครับ
ดาวซันโวเป็นณัฐพลวรสุดครับโอ้โหปล่อยให้ไปได้ไงครับแม่ เป็นกฤษณะดาวกระจายครับที่โดน ทางด้านของไคเกเลเมสแหวกเข้าไป
มงคลชัย โยอ๋อยกมาตรงนี้แล้วแต่โอ้ยบรสินชี้จุดโทษแล้วครับ ชี้จุดโทษแล้วครับ โอ้อันเดลุยส์นะครับที่โดนผู้รักษาประตูอัดเข้าไปครับสัก หยุดยิงโอ้โห ปัดได้แต่ว่าเอาไม่อยู่แล้วครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เกียรติศักดิ์ล้มตัวไปแล้วโอ้ยบอลโดนขา
เปิดเข้ามาแล้วจังหวะชาร์จจ่อๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ อยุธยาขึ้นนำชลบุรีไปแล้วครับโอ้โห เป็นนังเดลุยส์แล้วครับ
อือหือจังหวะชาร์จจ่อๆเลยครับ กฤษพรมเปิดเข้ามาแล้ว โอ้โห แม่จังหวะแนวรับของชลบุรีเหมือนไม่ได้ให้เสียกันนะไปไปเทที่ตัวด้านบนหมดครับ อือหือแล้วคนที่ซ้อนรองคนสุดท้ายเป็นฉัตรมงคลวิ่งมาแล้ว ตามไม่ทันผู้เล่นของอยุธยาด้วย
ย้อนกลับมาที่ณัฐพลใหม่ ภาสกร ภาสกรตักมาลูกนี้เอาเราโคกเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสองหนึ่ง โอ้โห เป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่ ชมพัฒน์เหมือนเขาจะเสียจังหวะนะครับ ภาสกร ยกมาแล้วเนี่ยเนี่ย ชมพัฒน์ออกมาแล้ว ผิดจังหวะครับโอ้โหแล้วมันเลยกลายเป็นจังหวะของชานรงค์ที่ประกบอังเดลุยส์ก็เหลี่ยมเสียเปรียบครับแม่
เอ้าแล้วยิงเป็นประตูเลยครับ โอ้ตัดกลับมา Ayutthaya ยูไนเต็ดนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากอันเดรลุยส์
จังหวะตะลุยมาตรงนี้ก่อนนะครับของทางภูมิชนก โอ้โหแล้วแปลูกนี้เด็ดขาดสุดๆเลย ภูมิชนกนี่หักกลับมาครับ ไม่มีใครประกบด้วยนะครับจังหวะของเดลุยส์ แต่จังหวะหนึ่งแล้วพร้อมยิงทันทีครับ
พยายามจะสกัดไม่ทันนะเพทาย
ยาวขึ้นมาไคเก้เลเมสไคเก้เลเมส เอ้าไปเกี่ยวมาได้จากเท้าเลยครับบุกเข้ามาลูกนี้จะได้ไหมไหลมา ไหลเต้ยิงเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้สองประตูต่อศูนย์ในช่วงทดเจ็บเลยครับ
เลซ่าไปเล่นยากครับจะไปเกี่ยวบอลสุดท้ายนี่โอ้เกี่ยวไม่ติดครับบอลโดนไคเก้ฉกมาแล้วก็พาบอลมาก่อนจ่ายให้กับทางด้านของอังเดรหลุยที่วิ่งเติมขึ้นมานะครับ นี่ครับแล้วก็จับหนึ่งจังหวะเกือบจับยาวไปแล้วครับแต่ว่ายิงจังหวะนี้
นรากรเล่นในสวยนรากรจ่ายไม่ทีนึงมาดูให้ไหมลูกนี้จ่ายมาถึงหน้าประตูแล้วลองซัดเรียบร้อยเลยครับสองประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โห อังเดหลุยส์ไลเต้ครับซัดประตูที่สองให้อยุธยาขึ้นนำสองศูนย์ครับ
โอ้โหเป็นการเข้าทำที่นี่ครับดูครับไหลต่อมาเป็นทอดๆครับตรงนู้นนี่หลุดเลยครับโอ้โหเปิดผ่านมาได้ก็เสร็จเลยครับผลสุดท้ายที่พยายามจะสไลด์เพื่อจะบล็อกบอลเป็นอาทิตย์นะครับพอบล็อกไม่ทันบอลหลุดมาตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับหมดสิทธิ์ที่กิติศักดิ์จะช่วยป้องกันเลยครับ
โอ้ต้องจอดต้องชมในจังหวะที่จ่ายบอลของทาง
อ้าวหลุดครับจังหวะนี้ณัฐพล ไหลมา อองเดหลุยยิง เรียบร้อยครับโอ้โหสี่ประตูต่อหนึ่ง ขาดเลยครับพวกนี้
โอ้โห ลูกนี้เนี่ย เวลลิงตันถือว่ามีส่วนเลยครับ เป็นจุดเริ่มต้นของการ pressing ตรงนี้ครับ มึงเสียฟาวล์บาดแต่ว่าไปชะล่าใจครับเวลลิงตันโอ้ไป สกัดบอลออกมาได้แล้วก็เปลี่ยนจังหวะครับ โอ้โห คือพอเสียการครองบอลอีกรอบคราวนี้เกมรับของบางกอกไม่พร้อมแล้วครับ ยืนตำแหน่งกันไม่ทันแล้วก็โดนโจมตีเร็ว
เปิดยาวขึ้นไปครับโอ้โหวิ่งจีเลยองเดหลุยเร็วยังมีความเร็วโอ้โหเจอกับศักดาเอ้าแล้วจังหวะนี้ตวัดไปเอ้าเรียบร้อยครับโอ้โหสวยงาม ห้าหนึ่งครับองเดหลุย โอ้โหโชว์ครับลูกนี้
โอ้โหจากเขาติดติดกันเลย วิ่งจะลุ้นแซงไปปั๊มบอลแล้วก็โอ้ทำให้จังหวะนี้ศักดาพอปั๊มบอลแล้วเสียจังหวะครับ ล้มและตัวชนบอล ไปเข้าทางเดลุยส์
ลุกไวมากเลยหลุย
ไวมากเพราะว่าจริงๆยานสิทธิ์ก็พยายามออกมาเร็วแล้วครับแต่ว่า ดูครับตั้งแต่ล้มจนลุกของเดลุยส์มาเป็น เป็นเป็นเหลี่ยมที่ม้วนขึ้นไปได้พอดิบพอดีครับจึงทำให้ เร็วพอที่จะจัดการบอลลูกนี้ครับ
โอ้โหดูกล้าเล่นด้วยครับ เลี้ยงอยู่หน้าปากเลยตัวตัวเองเอาชมไม่ได้พลาดเลย Ayutthaya ต้องมาครับจอจอแบบนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อสองครับนาทีที่เจ็ดสิบสองของการแข่งขันครับ โอ้กำลังชมว่าต่อบอลดีๆเสียเฉยเลยครับ
โดนลงโทษเลยเนี่ยครับ งะบอลออกมาจากกรอบเขตโทษและโดนฉกนะครับวัชระให้ไปตรงกลางอังเดหลุยเปิดต่อมาณัฐพลตัวสำรองครับยิงสวนตัวอดิศักดิ์หลำเป็นสาเข้าไป อ่าแล้วครับเกมหลังจากนี้
เปรียบนะครับให้เล่นต่ออังเดหลุยลากมาโอ้โหแต่ไม่มีเพื่อนมาเชื่อมแล้วครับตอนนี้ต้องเล่นเองก่อน อังเดหลุยหยอดลูกนี้ก็ไปตรงกลางลูกนี้ยังไงธนากร สัตว์โอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับโอ้โหเป็นทางณัฐพลนะครับขอไป โอ้โหทำประตูให้กับทีมเยือนครับ
หลุยตักเข้ามาแล้ว เอาบอลลงได้ดีแล้วเลือกยิงโอ้โหเสียบแทบจะสามเหลี่ยมเลยครับ
องก็มีตัวจากชลบุรีด้วยเช่นกัน
เอาละครับดูจังหวะนี้ก็อังเดรลุยส์กระชากขึ้นมาแล้วปาดเข้าในมาลูกนี้ง้างแล้วซัดเรียบร้อยเลยครับ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหณัฐพลมาแล้วครับโอ้ยิงไกลเลยคือ จังหวะบอลออกจากเท้าเหมือนเหมือนทศพรจะจะปัดได้นะครับแต่เดี๋ยวต้องดูครับโอ้โห
แล้วสวยทั้งสองลูกนะครับ
อืม นี่ครับดูจังหวะที่อังเดหลุยไลเต้ไล่มาตรงนี้ไม่มีคนเข้าเลยครับวางเท้ายิงโอ้โห วางเท้าดีบอลออกจากเท้านี่พุ่งเข้าหามุมประตูเลยครับโอ้โห
ไปไคเก้พลิกได้ไคเก้ไหลสั้นๆอังเดหลุยให้มาหลุดนรากรนรากรซัดลูกนี้เรียบร้อยครับสองประตูต่อหนึ่งครับ Ayutthaya ยูไนเต็ดได้เวลาได้ประตูในช่วงทดเวลา
ดูครับจังหวะจ่ายนี่ทะลุเลยครับแล้วดูดึงก็ไม่หยุดครับ
เดหลุยไลเต้
อังเดร หลุยส์ไลเต้ให้มาคราวนี้เอาหลุดเข้ามามีโอกาสได้ซัดเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห นี่นะครับพลาดนิดเดียวโดนอยุธยาจัดการเลยครับ
บอลของอาเดหลุยครับยัดเข้ามาแล้วโหเหมือนจิ้มสกิดต่อแล้วเกมรับตรงนี้มีช่องเลยครับ ช่องว่างระหว่างกันกิบพึ่งกับทางด้านของเอฟซันนะครับหลุดไปตรงนี้แล้วยิงด้วยซ้าย
ครับอันเดรลุยส์ มาแล้วครับ นรากรให้มาอันเดรลุยส์ไปถึงเส้นหลังจะเปิดกลับมารอมงเรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์เลยครับ โอ้โหเปิดกลับมาแล้วก็ไคเก้โขกลูกนี้
โอ้โหนี่ สามสิบเก้านะครับเนี่ย โอ้โหความเร็วเหนือเหนือเลยแล้วเปิดแม่นมากนะครับเกมรับของฝั่งของสุพรรณเองก็ หลุดตำแหน่งไปหมดเพราะว่าคนที่พยายามจะโฉบเล่นเนี่ยกลายเป็นสิทธิโชคนะครับตรงนั้น ต้องลงมาช่วยเกมรับ แต่ก็กลายเป็นว่าจังหวะหม่งของไคเก้เลเมส ตรงตัวของ